Richard_tour สวัสดีครับ สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่จุดชมวิว อ่าวยนนะครับ อ่าไม่ใช่ หาดอ่าวยนนะครับ หาดอ่าวยนตำบลตำบลวิชิตจังหวัดภูเก็ตนะครับ หรือแถวแหลมพันวานะครับ นี่ครับบรรยากาศน้ำใสมากเลยนะครับ พิกัดอ่าวยน น้ำใสมากเลยนะครับ ตอนนี้ก็น้ำกำลังขึ้นสวยมากเลยนะครับ ช่วงนี้ภูเก็ตอากาศดีแล้วนะครับ นี่ครับ ฝั่งนี้ถือว่าเป็นฝั่งที่หันหน้าเข้าหาอ่าวพังงานะครับ น้ำใสอยู่นะครับ ฝั่งนี้ ฝั่งแหลมธันวา พิกัดอ่า' วยนนะครับ นี่ครับ นี่ครับ มีถ่ายรูปสวยๆวิวนี้สวยอยู่นะครับ ถ้าน้ำขึ้นจะสวยมากเลยนะครับ จุดนี้ นี่ถือว่าน้ำกำลังลงนะครับ แต่ก็ยังสวยอยู่นะครับ นี่ครับ น้ำใสมากเลยนะครับ ภูเก็ตเด็ดทั้งเกาะนะครับ ถ้าเข้าหน้าไฮขึ้นลมปกติน้ำจะสวยเกือบทั้งเกาะเลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับสะพานอ่า' วยนข้างหน้านะครับ เดี๋ยวขออนุญาตซูม นี่ครับ สะพานอ่า' วยนนะครับ แต่เสียดายป้ายจุด จุดบอกว่าพิกัดอ่า' วยนพังนะครับ เสียดาย นี่ครับ บรรยากาศน้ำใสๆกับ Richard Tour นะครับ Richard Tour อยู่ทัวร์ในพื้นที่จริงๆนะครับ สนใจทัวร์โปรแกรมภูเก็ตกระบี่พังงาทักสอบถาม Richard Tour ได้เลยนะครับ หรือจะสนใจลอบเรือโดยสารไปเกาะพีพีจากฝั่งภูเก็ตไปพีพีอ่า' วนางพีพีไร่เลพีพีหรือในเมืองกระบี่พีพีหรือลันตาพีพีหรือภูเก็ตจะไปอ่า' วนางจะไปไร่เลจะไปลันตาหรือจะไปหลีเป๊ะก็ทักสอบถาม Richard Tour ได้หมดเลยนะครับ นี่ครับ พิกัดอ่า' วยนนะครับ ได้สดยาวๆไปนะครับ ให้ดูบรรยากาศของจริงนะครับ Richard Tour มีตัวตนจริงๆนะครับกล้าไลฟ์สดอยู่ตลอดเวลานะครับจดใบประกอบการถูกต้องตามกฎหมายนะครับ ตรวจเช็คได้เลย แล้วก็ทุกโพสต์ของทาง Richard Tour จะ ทำตามกฎหมายทุกอย่างนะครับ มีที่อยู่ชัดเจน มีใบอนุญาตชัดเจนนะครับ ตรวจสอบได้เลยนะครับ มั่นใจกับทัวร์ Richard Tour ได้เลยนะครับ ดูจากรีวิวในกลุ่มก่อนได้เลยนะครับ กลุ่มเที่ยวเกาะพีพีภูเก็ตกระบี่นะครับ ดูจากหน้าเฟซ ปักหมุดของ แอดมินก็ได้นะครับ ว้าว น้ำใสมากเลยนะครับ ใครที่ไม่ได้อยู่ใกล้ทะเลก็มาดูไลฟ์สดนี้ หรือมาดูวิดีโอนี้ย้อนหลังก็ ให้ดูบรรยากาศความสดชื่นของน้ำทะเลนะครับ ภูเก็ตตอนนี้ถ้าแนะนำมาเที่ยวภูเก็ตหรือกระบี่แนะนำให้จองตั๋วเครื่องบินล่วงหน้านะครับได้ราคาถูกลงเยอะเลยนะครับ แล้วก็โรงแรมมีให้เลือกหลากหลายของกินก็มีให้เลือกหลากหลายทั้งถูกทั้งแพงนะครับอยู่ที่เราเลือกได้เรา save money ได้นะครับ โปรแกรมทัวร์ต่างๆก็ทักสอบถามทาง Richard Tour ก่อนได้เลยนะครับ ผมจะคอยตอบให้ข้อมูลชัวร์ๆนะครับ จะเน้นทิปที่ดีๆให้กับทุกๆคนเลยนะครับ นี่ครับ นี่พิกัดอ่าวยนนะครับพิกัดอ่า' วยน เดี๋ยวเขาจะไปไลฟ์สดแถวอ่าวยะนุ้ย หาดสุรินทร์ หลายๆหาดเลยนะครับภูเก็ตน้ำสวยทุกหาดเลยนะครับ ฝั่งนี้ก็จะมีเรือเนี่ยครับ มันจะมีพวกเรือใบ มาจอด เนี่ยครับ ตรงนี้ก็จะอยู่ใกล้ฐานทัพเรือด้วยนะครับ ฝั่งนี้ฝั่งอ่า' วยนถือว่าเล่นน้ำได้ปลอดภัยนะครับตรงนี้มันจะไม่เป็นแอ่งนะครับจะเป็นน้ำตื้นนะครับถ้าน้ำลงก็ น้ำจะแห้งไปเลยนะครับ ถือว่ามีความปลอดภัยสูงนะครับเด็กเล่นได้ผู้ใหญ่เล่นดีนะครับเห็นไหมครับดูจากผู้ใหญ่ที่เดินนะครับ ใช่ครับพี่เฟื่อง น้ำใสมากเลยนะครับภูเก็ตตอนนี้ อากาศดีครับอากาศดีแล้ว ว่างๆพาลูกมาเที่ยวภูเก็ตบ้างนะครับเดี๋ยวผมดูแลเองตอนนี้ออฟฟิศอยู่ภูเก็ต นี่ครับ ภูเก็ตขับรถได้ทั่วเกาะเลยนะครับ นี่ครับเอาบรรยากาศน้ำใสๆใครอยู่กรุงเทพหนี พี เอ็ม รู้สึกว่าตอนนี้พอเริ่มเข้าหน้าร้อนก็จะมีหมอกควันแล้วนะครับไอ้มินก็เคยอยู่กรุงเทพเป็นสิบสิบกว่าปีก่อนนี้ก็ ย้ายมา เมื่อก่อนทำเปิดร้านมือถืออยู่กรุงเทพตอนนี้ก็ย้ายมาทำทัวร์ก็ถือว่าไม่ไปไหนแล้วครับภูเก็ต นะครับเป็นคนชอบทะเลก็ต้องอยู่ทะเลนะครับแล้วก็สะใจนะครับภูเก็ต มีทะเลสามร้อยหกสิบองศาอบสามร้อยหกสิบเลยนะครับรอบรอบเกาะเลยนะครับ นี่นะครับนี่ครับ น้ำใสมากๆนะครับให้ดูบรรยากาศ เสียดายใส่ขายาวมาถ้าใส่ขาสั้นนี่แบบ จะพาลุยเลยนะครับ โอเคครับ อยากฝากด้วยนะครับมาเที่ยวภูเก็ตกระบี่พังงาหรือจะไปพักบนเกาะพีพี ต้องหรือสนใจเหมาลำเรือหางยาวบนเกาะพีพีหรือฝั่งกระบี่ฝั่งพังงาสามารถจองผ่าน Richard Tour ได้หมดเลยนะครับ ยินดีให้ข้อมูลชัวร์ๆนะครับ นี่ครับให้ดูบรรยากาศชิวๆนี่ครับ นี่นี่ครับ โอเคครับ ฝากติดตามต่อไปนะครับ สวัสดีครับ